เอาละครับผมสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนทุกท่านชาว Free Fire กันเลยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผม TAMMER นะครับ ซึ่งวันนี้ Free Fire มีกิจกรรมเด็ดมากๆนะครับผมเดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูนะครับ นี่ก็จะเป็นโพสต์นี้นะฮะผมจะทิ้งรายละเอียดเพิ่มเติมเป็นลิงก์โพสต์ไว้ให้นะครับ ที่แฟนเพจ Garena Free Fire นะฮะรู้หรือยังปีใหม่ที่ Central World นะฮะ ฟรีฟายจัดกิจกรรมสุดอลังการในชื่อมันส์ข้ามปีณลานกิจกรรมนะครับผมมาพร้อมมุมถ่ายรูปที่โดนและของรางวัลมากมายนะฮะของรางวัลสุดพิเศษ iPhone 13 128 จิก 10 รางวัล AirPods 30 รางวัล เสื้อสุด exclusive จากศิลปินอีก 250 รางวัลนะครับ ตัวละ 3,000 บาทเลยนะครับคุณผู้ชม เสื้อยืด เสื้อแจ็คเก็ตสุดเท่ลิขสิทธิ์ฟรีไฟหมวกกระเป๋าสายรัดข้อมือ Grandmaster ตุ๊กตาเหล่าคู่หูสุดน่ารักจากฟรีไฟนะครับผม แล้วก็ไอเทมโค้ดภายในงานเพียบนะฮะ skin ปืน AK47 Winterland นะครับผม แฟชั่นสุดน่ารัก Polar Bear skin airboard Death from Above skin ล่มชูชีพ smiley skin กระเป๋า Dancing Panda skin กล่องดวงใจคนีแอนอโพโลใจคู่หูมิวน้อยของรางวัลทั้งหมดมูลค่ารวมกว่า 5 ล้านบาทนะครับ มาเจอกันได้ที่หน้าลาน Central World นะครับผมตั้งแต่วันที่ 24 ธันวาคมถึงวันที่ 2 มกราคมเลยนะครับผม 2 มกราคม 2565 เลยนะฮะ ถึงปีหน้าวันที่ 2 เลยนะครับผมนี่ก็จะตามนี้เลยมีแจก iPhone แจกโอ้โห AirPods แจกเสื้อแจกอะไรของรางวัลมากมายนะครับผมก็อย่าลืมไปร่วมกิจกรรมกันด้วยเดี๋ยวผมจะทิ้งรายละเอียดลิงก์โพสต์นี้ไว้ให้นะครับผมมากิจกรรมวันนี้เนี่ยฟรีไฟแจกของวันคริสต์มาสนะครับผมเข้ามานะฮะกดไปที่คำว่าคริสต์มาสตรงนี้นะครับผมแล้วก็มาที่ Christmas Day login นะครับนี่ Merry Christmas 25 ธันวา login รับตัวละครฟรี 1 ตัว ฟรีไฟแจกตัวละครฟรีนะครับใครยังไม่มีตัวไหนก็มารับได้เลยนะครับผมโอ้โหแจกคุ้มอยู่ใครไม่มีตัวไหนก็มารับไปได้เลยนะครับผมโอ้โห DB นี่กำลังโกงเลยนะฮะกดรับได้เลยนะครับผม คือมารับกันนะครับผมกดที่คริสต์มาสแล้วก็ Christmas Day login นะฮะได้แค่วันนี้วันเดียวนะครับผมวันที่ 25 เท่านั้นนะฮะอย่าลืมนะฮะแล้ววันนี้มีกิจกรรมใหม่นะครับผมเป็นกิจกรรมนี้เลยครับคุณผู้ชม Merry Christmas ร้านค้าความมืดกิจกรรมวันที่ 25 ธันวาถึง 31 ธันวาคมนะครับผมเข้ามาปุ๊บเนี่ยเขาจะให้เราสุ่มนะฮะว่าจะได้ลดกี่เปอร์เซ็นต์แต่ผมสุ่มไปแล้วไงนี่ผมได้ลด 90% คือลดเยอะมากถ้าใครได้ลด 90% แบบผมนะฮะคือพวกบัตรต่างๆเนี่ยจะเหลือแค่ใบละ6เพชรนะฮะคือคุ้มมากดูดิพวกกล่องอัพปืนเหลือแค่กล่องละ5เพชรนะผมซึ่งผมก็กว้านซื้อไปหมดเลยนะฮะกว้านซื้อไปเยอะมากนะครับผมคุณผู้ชมแล้วก็จะมีแพ็คของตัวผู้ชายนะถ้าเราซื้อครบ200เพชรเนี่ยมันจะลดราคาเหลือแค่149เพชรนะผมซึ่งผมก็ซื้อไปแล้วแล้วสลับมาตรงผู้หญิงก็เหมือนกันถ้าซื้อครบ100เพชรเนี่ยชุดผู้หญิงจะปลดล็อกเหลือแค่ 149 เพชรนะครับผมบอกเลยว่าโคตรเท่มากนะฮะแล้วก็จะมีของนะครับผมซึ่งผมก็ซื้อไปหมดแล้วมีบัตรเปลี่ยนชงเปลี่ยนชื่อนะฮะซื้อหมดเลยครับผมเดี๋ยวผมจะให้ดูว่าชุดผู้ชายมันเท่ขนาดไหนครับกดไปที่แต่งตัวนะผมเก็บไว้ในแพ็กเกจนะฮะอันนี้ก็จะเป็นชุดผู้ชายนะครับผมอันนี้จะเป็นชุดผู้หญิงผมขอเปิดชุดผู้ชายไปเล่นเลยละกันอย่าลืมกดลิงก์โพสต์มาดูมาอ่านร่วมกิจกรรมนะครับผมของ Free Fire มันข้ามปีณลานกิจกรรมที่ Central World นะครับผมแจกของรางวัลเยอะมากครับคุณผู้ชมโอเคครับเดี๋ยววันนี้เนี่ยเราไปลองเล่นกันสักหน่อยซึ่งไม่ได้เล่น map ใหญ่มานานมากแล้วมาดูกันว่าชุดใหม่มาจะโหดหรือเปล่าเอาละครับคุณผู้ชมคือผมมันไม่ได้เล่น map ใหญ่มานานมากนะครับตั้งแต่เขาปรับไม่ให้คอมเจอกับมือถือนะฮะคือแบบว่ากดไปก็เจอแต่บอทก็คือช่วงนี้ผมก็จะเล่นแต่ 4vs4 นะครับแต่คราวนี้ผมก็เลยมากดธรรมดาซะเลยเฮ้ยมันกดได้ว่ะคือมันไม่เจอบอทนะครับผมเจอคนเล่นมือถือด้วยก็คือแบบว่าก็น่าจะสนุกเลยเดี๋ยวนี้เนี่ยเราเอาชุดไปมาดูครับมีคนอยู่ตรงนู้นนะเห็นแล้ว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 โอ้ยตื่นเต้นว่าไม่ได้เล่นมานานแต่คือเมาส์ผมแบบค้างมากนะฮะคุณผู้ชมคือแบบช่วงนี้นี่โอ้โหจะเปลี่ยนโปรแกรมนิดยังไม่ได้เปลี่ยนสักทีนะฮะ โหจะเดินทีนึงนี่หันซ้ายหันขวาลำบากมากเลยครับคุณผู้ชมฮะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันไม่เห็นเห็นปะวะมันเห็นผมไหมมันเห็นผมไหมไม่น่าจะเห็นนะครับเฮ้ยชุดใหม่เท่นะคล้ายๆชุดเลซี่ล็อกซี่เลยแต่มาย้อมสี <laughs> ขายอยู่ก็ขายอยู่นะโอ้โหเจ็บไปดิเป็นลิงแล้วไงครับเป็นลิงแล้วไงครับเป็นลิงแล้วไงฮะฮะขว้างระเบิดนึกว่าเห็นปะโถเอ๋ยที่แท้มันขว้างเช็คมั่วนะครับโอ้ยเดี๋ยวขอปั๊มยาก่อนอุ้ยยาไม่มีด้วยเวรแล้วยาไม่มีอีกครับคุณผู้ชม โอเคครับมันน่าจะมีเพื่อนมันอยู่แถวนี้นี่ว่าผมเห็นรอยมีคนขับรถอยู่นะครับคุณผู้ชมนี่ไงเอ้ยเอ้ยเอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ยผมหันไม่ได้เมาส์ผมค้างโอ้โหดูดิ โอ้เมื่อกี้ผมหันหน้าหันตัวหันตูดไม่ได้นะครับไอ้อยู่นี่มาครับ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 ผม อย่ามาห้าวให้มันมากคือเมาส์ผมนี่มันโคตรแข็งนะฮะเป้าโคตรบานเมาส์โคตรแข็งซ้ำศพเลยรักกัน <laughs> เอ้ยแต่กดยิงไม่ออกอีกโอ้โห อะไรครับเนี่ยคือไม่ได้เล่นนานนะครับผมตื่นเต้นเหลือเกินเหลือกล้ามเหลือเกินโหแต่ผมงุนหงิดตรงเมาส์มันค้างเอ้ยอ้าวมันปั๊มยากดท่าเต้นไม่ได้แล้วเหรอ อ้าวเวรแล้วมันปั๊มยากดท่าเต้นไม่ได้แล้วฮะคุณผู้ชม โอ้ยอะไรมันจะขนาดนั้นครับน้อง ขอกินเห็ดก่อนละกัน เดี๋ยวเราจะไปหาคนนะคนยุบโคตรไวเลยอ่ะนี่กด 41 41 มานะเนี่ย 41 มานะเนี่ยไอวอเร็วดีนะไอวอเร็วดีมันก็ต้องตายตรงนั้นแหละตายตรงนั้นแหละเจาะอู้ยปืนเชี่ยแล้วโคตรโคตรแรงโอ้โห เฮ้ยปืนอะไรโคตรแรงเลยอ่ะคุณผู้ชมบ้าเกิน บ้าเกินเพื่อนให้มันเล่นปืนอะไรวะมีเพื่อนมันอีกคนนึงเอาวิ่งไปแอบเอาเพื่อนมันเพื่อนมันอยู่นู่น เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เจ็บไปเด้เจ็บไปเด้ ซ้ำเลยซ้ำเลยซ้ำเลย เพื่อนกันเหรอเราอะ ไอ้นั่นมันยังแอบอยู่ใต้บันไดนะครับ ออกมาให้พี่ยิงซะดีๆดูชุดใหม่ด้วยทำอะไรดูชุดใหม่ด้วยมันเล่นปืนอะไรวะ SKS ปะวะคือยิงโคตรเจ็บไม่ SKS ก็ SVD นะครับผมคือยิงเจ็บจัดว่าแต่เสียงเกมผมเบาผมยังไม่ได้ตั้งเสียงเกมเลยนี่ว่า โอ้ยเมาส์ก็คงเมาส์ก็ค้างนะครับคุณผู้ชม คือแบบไม่ไหวเลยอะออกมา ออกมา อ่ะออกมา ออกมาหัวเม็ดหนึ่งเรียบร้อยแตกไปดิครับ แตกไปดิแอกไปทีหนึ่ง <laughs> ชุดใหม่อะครับลด 90% โทษทีพวกเองลดกันเท่าไหร่หรอ โอ้คนก็เงียบเหลือกำเหลือเกินนะครับนี่ขนาดกด14มานะเนี่ยตอนนี้ก็เหลือ20คนแล้วนะครับผมก็ได้4คิวแล้วนะครับคุณผู้ชมโอ้ยคนโอ้ยกูกำลังจะ กดไอ้นี่เพลงเลยไอ้ไม่ใช่เสียงโอ้เมาส์ก็ค้างครับคุณผู้ชมเมื่อกี้ผมจะเพิ่มเสียงเกมนะฮะนี่ไงละโอ้โหเมาส์ค้างผมหันหน้าไม่ได้เดี๋ยวผมหันหน้าไม่ได้ยังได้อยู่อะไรวะเนี่ย ผมเอ้ยเยอะเยอะเกินโอ้เห็นป่ะผมหันหน้าไม่เป็นอิสระเลยครับคุณผู้ชม เวเนยเวเนยเมาค้างเนี่ยโอ้จะรีเมาก็ไม่ได้จะรีเมาก็ไม่ได้โอ้ยเดี๋ยวมึงจะค้างเกินไปไหนเฮ้ยโอ้ เดี๋ยวคุณผู้ชม มันไม่ใช่เมาค้างผมหันหน้าไม่ได้นะครับผมโอ้ยมันเกิดอะไรขึ้นกับโปรแกรมผมนี้ เห็นไหมผมต้องกระโดดหมุนตัวตลอดเวลานะครับผมคือไม่งั้นเมาส์มันจะค้างมากเลยฮะ หรือว่านี่มันคือจุดจบของผมแล้วตายซะ ตายซะ นี่เมาส์สุดค้างกับไอ้คนโหมดธรรมดาสุดเหวอ เอ้ยเป้าไม่ล็อกอีกเป้าไม่ล็อกอีก อะไรครับเนี่ยเน็ตอันนี้ปิงอีก มึงไปเปลี่ยนเน็ตด้วยนะเพื่อนโอ้โหเดี๋ยวมึงไปเปลี่ยนเน็ตด้วยนะ เน็ตไม่คิดจะตรงไม่คิดจะเติมกันเลยทีเดียว นี่ล่ะคุณไม่ตายเฮ้ยวาร์ปเฉย จะเอ๋เอา โอ๊ยตรงมันมีอีกมึงก็เยอะเกิน โอ้ยทำอะไรไม่เกรงใจคนเมาค้างเมาค้างเลยเนาะเกาะผมจะแตกฮะคุณผู้ชมเกาะผมจะแตกเกาะผมจะแตกเกาะผมจะแตกก็บอกว่าเกาะจะแตกไงเล่าโอ้ยมีคนโทรมาครับคุณผู้ชม โอ้ย เมื่อกี้มีคนโทรมาฮะคุยซะยาวเลยตอนนี้ก็เหลือ9คนนะครับผมตอนนี้ผมก็ได้8คิวแล้วนะฮะแต่เมาส์ผมค้างมากเลยครับคุณผู้ชมเอ้ยจะว่าไปผมยังไม่ได้ตั้งเสียงเกมเลยนี่ว่า อะไรวะเนี่ยวันนี้ไม่ค่อยเตรียมพร้อมมาเลยตอนนี้คนเหลือ9คนนะครับผมมีคนปะเนี่ยแต่วงนี่ดิโหโอ้ยวงก็เล็กแล้วนะ แต่คนก็เหลือเยอะเอ้ยเหลือ10แล้วเวยเนยโอเคครับผมเดี๋ยวผมขออันนี้ก่อนเพิ่มเสียงเกมโอ้โห ต้องนานมึงไม่ยิงไอ้ห่าเอ้ยต้องนานไม่ยิงครับคุณผู้ชมมึงมายิงอะไรตอนนี้วะ ดีจริงๆอะไรวะเมื่อกี้ผมก็เพิ่งออกมาจากโรงงาน โอ้ ยมึงก็ไม่รีบโผล่มาเนาะแม่งมาโผล่มาตอนผมกดตั้งเสียงเกมพอดีเลยฮะคุณผู้ชมโอ้เซ็ง ไอ้ damage 3,000นะครับ8 kill อันนี้ก็ไม่ได้เล่นนานนะเนี่ยแต่ชุดใหม่ก็เท่จริงทุกคนก็อย่าลืมมาสุ่มกันด้วยนะครับเฮ้ยคุณผู้ชมครับผมว่ามาสุ่มอันนี้เล่นดีกว่าขี้เกียจเล่นแล้วโอเค มันมี skin ปืนนั้นใหม่เข้ามานะครับผมแล้วก็ผมมีเพชร 181,400 ผมจะงบ 1,400 เพชรก็แล้วกันนะฮะมาดูกันว่าเราจะได้หรือเปล่านะครับคือกดพิเศษเนี่ย50 เพชรนะฮะ1ครั้งนะครับผมมันจะเพิ่มโอกาสได้จริงหรือเปล่ามาลองดูกันเลยโอ้โห ผมแนะนำนะครับกดสุ่ม180มันจะดีกว่านะครับคุณผู้ชม กดสุ่ม180โอ้ได้ปะเนี่ยเมื่อกี้ผมได้อะไรไป180อีกครับผมโอเคได้อะไรมั่งวะเนี่ยโอเคไม่ปิดแอนิเมชันนี้ขออยากลุ้นซะหน่อยอะครับอยากลุ้น โอ้โหถ้า900เพชรนี่ร้องไห้นะครับผม900ถ้าได้900เพชรนะเฮ้ยมันมีชุดผู้หญิงด้วยนะครับผมมาดูกันว่าผมจะเกลือหรือเปล่านะครับ โอเคโอเคโอเคโอ้ยทำไมเกลือจังอ่ะ เฮ้ยทำไมเกลือจังอ่ะโอ้โห คุณผู้ชมดวงผมไม่ดีเลย โอ้โอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยอันนี้มัน MP5 หรืออะไรวะคุณผู้ชม เฮ้ยได้99เพชรด้วยเหรอผมไม่ได้ทันได้ดูนะกดปิดแอนิเมชันไปครับผมโอเคได้อะไรมั่งเอ่ยว้าวโหโหโหโอ้ยได้ชุดผู้หญิงครับแย่ลืออ้าวเรื่องโอเคโอ้ยได้99เพชรด้วยโอ้โหสุดจัดนะครับโอเคไปอีกโอ้โห ชุดผู้หญิงซ้ำแล้วมันจะเป็น2แพ็กเกจให้ปะนี้ ชุดผู้หญิงซ้ำมาครั้งสุดท้ายผมขอให้ได้ปืนโอ้ไม่ได้ปืนนะฮะโอเคไม่เป็นไรไม่เอาก็ได้นะครับโอ้โหเพชรเหลือคือแบบ คือดูเพชรเหลือดิโอเคครับมาดูกันว่าชุดผู้หญิงเนี่ยมันจะได้มาเป็น2แพ็กเกจหรือเปล่านะฮะ2ดิ2ดิ2ดิ ได้มา2นะครับ ผู้หญิงหรือผู้ชายวะผู้ชายแน่เลย ใช่ไหมนี่ไงผู้ชายไอ้ห่าเอ้ย <laughs> เฮ้ยแต่ว่าได้เก็บแพ็กเกจมาก็โคตรเท่แย่เลยเอาเรื่องจัดจัดอะครับคุณผู้ชมคือเอาเรื่องจัดอะ
ฉันกับนาย
เอ้ย เอาเรื่องจัดนะครับคุณผู้ชมเดี๋ยวลองมาดูในร้านค้าแห่งความมืดผมซิว่ามันเหลืออะไรหรือเปล่านะฮะคือผมก็ซื้อไปหมดแล้วเนี่ยอะไรพวกนี้ผมมีหมดแล้วนะฮะ โอ้โหอันนี้เหลือแค่6แต่ผมซื้อไปเยอะแล้วนะผมซื้อไปเยอะแล้วนะฮะ โอเคครับผมเอ้ย Diamond Royale มีอะไรให้สุ่มหรือเปล่านะ Diamond Royale มีอะไรให้สุ่มหรือเปล่านะโอเคฮะคุณผู้ชมไม่เท่ มีปืนอะไรให้สุ่มหรือเปล่านะโอ้ปืนนี้ไม่เท่เลยครับผมเอ้ย ไม่เท่เลยอ่ะเอานี้ก็ได้เอาไปให้10ที1ไป2ไป3ไป4ไป5ไป 6ไป 7 8 9 10เค็มปีเลยครับคุณผู้ชมเดี๋ยวนี้ให้สัก30ก็แล้วกัน โอ้โห ไม่ต้อง30ทีเดียวได้ คือดี คือทีเดียวได้ครับผมคุณผู้ชมคือดีจ้าโอเคคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะฮะเดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้าจริงๆและไว้เจอกันครับคุณผู้ชม